สวัสดีครับวันนี้พามาลับคมเลื่อยนะครับตรงนี้เป็นเลื่อยลันดานะครับนี้เก่าจนขึ้นสนิมหมดแล้วครับเราจะมาลองดูว่าจะลับคมแล้วมันจะคมหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวก่อนจะลับคมนะครับเดี๋ยวผมพามาลองก่อนนะครับหลังลับคมกับก่อนจะต่างกันแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวลองเลยครับ เอาไปมันก็ติดเลยครับ ไม่ต้องกด มันติดครับมันหนีบเนาะ ไม่ไหวแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปลับคมกันครับก่อนจะลับคมก็จะอธิบายหน่อยนะครับเลื่อยตัวนี้ก็จะมีคมด้านบนนะครับบนเลื่อยนะครับจะไม่เหมือนอีกเลื่อยหนึ่งนะครับอีกเลื่อยอีกแบบหนึ่งเวลาลับคมแล้วก็คมตัดคมหน้าแล้วก็ ตัดคมหลังนะครับหรือก็ปัดด้านเดียวก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองปัดด้านเดียวดูนะครับ เพื่อให้เกิดคมขึ้นมานะครับไปเดี๋ยวทำกันเลยนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ลูกหมูนะครับ ตัดเจียเข้าไปเลย ก็จะวางหน้า เทียบเข้ากับคมเดิมนะครับ ก็จะ กดลงไปแล้วก็ ปัดขึ้นมานะ ผมก็จะเหยียบเข้ามานะครับเพื่อไม่ เวลามันไปอยู่ตรงไม่ตรงใช้ปากกามันจะสั่นนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้คมสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆเงาๆอย่างนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกันครับ มาครับ เดี๋ยวมาลองกันครับ ว้าว โว้ โอ้ไหลเข้าเลยครับ โอ้ดูครับ ดูแผลเนียนๆเลยนะครับ นี่แผลที่เราตัดได้ นะครับเราก็ได้แผลเนียนๆอย่างนี้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ สวัสดีครับ